ที่กรุงเทพก็ มีการ ตอบคำถามเรื่องตำแหน่งประธานสภารองประธานสภานี่คุณหมอในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรค ดูแล้วยังต้องใช้เวลาในการหาข้อยุติ อีกสักระยะเลยไหมคะเพราะว่ารับรองสสก็จะใกล้จะรับแล้ว
ถามว่าต้องใช้เวลาในการหาข้อยุติไหมสำหรับตำแหน่งต่างๆหรือโดยเฉพาะตำแหน่งประธานสภาเนี่ยนะครับ โดยข้อเท็จจริงแล้วเรามีกระบวนการการพูดคุยการเจรจากันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละพรรคเนี่ยโดยเฉพาะพรรค แกนนำคือก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยที่ที่ มีเสมือนข้อตกลงร่วมกันที่จะคุยกันเรื่องนี้นะครับต่างฝ่ายก็ตั้ง ตัวแทนหรือคณะทำงานขึ้นมาเจรจา นะครับ ส่วนข้อตกลงเนี่ยก็ยังไม่มีข้อยุติคือยังไม่ได้พูดคุยกันเป็นข้อตกลง แต่ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเข้าไปทำงานในแต่ละพรรคของตนเองนะครับ โดยสรุปขั้นตอนขนาดนี้คือแต่ละพรรคก็ไปคุยในพรรคของตนเองว่าจะ กำหนดทิศทางอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นข่าวที่ได้รับมาเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเนื้อในของแต่ละพรรค ของแต่ละพรรคไปนะครับ
ยี่สิบสองนี้พอจะมี วี่แววว่าจะจะจบกันไหมคะเรื่องข้อตกลง
ยี่สิบสองเป็นการนัดหมายประชุม ระดับหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ของแปดพรรคร่วมนะครับ โดยปกติแล้ววาระการประชุมเนี่ยนะครับเราจะไม่นำเอาเรื่องการเจรจาต่อรอง เรื่องของตำแหน่งต่างๆมาพูดคุยบนโต๊ะเจรจาในแปดพรรคร่วม นะครับเพราะเราเคย เคยคุยกันไว้ว่ากรณีถ้าเป็นตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการพูดคุยระหว่างพรรค เช่นก้าวไกลกับเพื่อไทยก้าวไกลกับทางประชาชาติอะไรต่างๆไป นะครับเว้นแต่มีข้อสรุปแล้ว
อืม
มีข้อสรุปแล้วคุยเป็นยุติแล้วก็นำมาแจ้งในที่ประชุมของแปดพรรคร่วมให้ทราบนั่นเองเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบสองเนี่ย เมื่อยังไม่มีข้อที่เราปรึกษาหารือร่วมกันเป็นมติร่วมกันก็ไม่น่าจะมีการมาแจ้งอะไรนะครับ
พี่หมอจากทางฝั่งของพรรคก้าวไกลบางคนเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์เชิงประมาณว่าก็ ขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ถอยให้ให้ให้ก้าวไกล
ก็เป็นข่าวที่ออกมาเมื่อวานไงครับ เป็นข่าวที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยผมเองไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะเพราะว่า เราได้มอบหมายให้ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยเราที่เป็นคณะเจรจาเนี่ยได้พบปะพูดคุยกันโดยเฉพาะในพูดคุยในพรรคเนี่ย อาจจะมีการพูดคุยกันในพรรค พูดถึงหลักการ พูดถึงหลักการว่า พรรคเพื่อไทยเองก็ยินดีกรณีถ้า ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะเป็นสิทธิ์ของพรรคที่ได้ระดับหนึ่ง ก็พูดในหลักการไปนะครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยคือจะได้รองประธานสองคนใช่ไหมครับตามตามกระแสข่าว
เป็นหลักการที่เสนอ โดยสรุปเนี่ยระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่ได้นั่งเจรจากันแต่เป็นข้อเสนอในมุมเพื่อไทย เช่นตอนแรกสุดเนี่ยทางคณะเจรจาเพื่อไทยก็บอกไปว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเพื่อไทย ต้องการนะก้าวไกลจะว่าอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากใช่ไหมครับในการที่ยื่นข้อเสนออย่างนี้เนี่ย ก็ให้ก้าวไกลไปพิจารณาก้าวไกลเขาก็รับบอกว่าเราจะไปคุยกันในพรรค แล้วจะให้คำตอบ แต่ว่าคำตอบนั้นไม่ได้มาจากคณะกรรมการมันเป็นคำตอบที่ลอยมาตาม ตามเป็นความเห็นของบุคคลทั่วไป ในช่วงแรกๆยกตัวอย่างนะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันเพื่อไทยเองก็คุยกันในระดับหนึ่ง ก็ยึดในหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งควรจะได้ประธานสภาแล้วเพื่อไทยเองก็มีข้อเสนอว่ากรณีที่พรรคอันดับสองเนี่ยเสียงมันไม่ต่างกันมากเนี่ย ตำแหน่งรองประธานสองท่านเนี่ยก็ควรจะเป็นของพรรคอันดับสอง เพราะอันดับสามเนี่ย ต้องขออภัยในที่ที่ต้องพูดถึงพรรคอันดับสามเนี่ยเพราะคะแนนเขา
อืม
ค่อนข้างห่างเยอะเพราะนั้นก็เป็นข้อเสนอท่านเองส่วนว่าทางก้าวไกลจะรับหลักการหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปพูดคุยกัน
อันนี้เสนอไป ล่าสุดคือเมื่อไหร่คะข้อเสนอ เรื่องตำแหน่งประธานรองประธาน
เป็นการพูดคุยภายในพรรค ยังไม่ได้ไปคุยกันเป็นข้อเสนอระหว่างพรรคต่อพรรค
แต่ยี่สิบสองนี้ก็จะไม่มีการเอาข้อเสนอนี้ไปคุยกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่น่าไม่น่าจะ คือโดยหลักแล้วเราจะไม่คุยในที่ประชุมร่วมครับ
ถ้าออกมาแนวนี้ครับ คนในพรรคบางคนก็ยังมีเสียงแตกครับ ยังอาจจะไม่สบายใจอะ
ก็เป็นความเห็นครับสมาชิกเราย่อมมีความเห็นก็เป็นเรื่องธรรมดานะ
เรื่องนี้ต้องหา
เพราะว่าเพราะว่าในการเจรจาเนี่ยเรามีคณะเจรจามีที่ประชุมของคณะผู้บริหารพอพูดพูดมาแล้วจริงๆเนี่ยลำดับขั้นตอนเนี่ยเราก็จะมาสื่อสารภายในพรรคเรา ก่อน ก่อนที่จะออกเป็นข่าวแต่เผอิญว่าด้วยความสามารถของพวกเราไง ของพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยเจาะเก่งมาก
เรื่องนี้ต้องหาข้อยุติภายในที่
ก็ข่าวก็หลุดออกมาอย่างนี้
ว่าที่สสที่จะมี
พรรคเราค่อนข้างมีวินัยครับ มีมติชัดเจนจากคณะบริหารจากผู้กำหนดทิศทางแล้วเนี่ย เราก็มันจะมักจะมีมติร่วมกันนะครับ
เห็นคุณอดิศรเพียงเกษออกมาบอกว่าจะขอยกเอาประเด็นนี้ไปถามในที่ประชุมวันที่ยี่สิบเอ็ดเลย
ก็เป็นเรื่องที่ กระทำได้เป็นสิทธิ์ของสมาชิกนะครับที่จะมาถามมาปรึกษาหารือด้วยเหตุด้วยผล
อืม ค่ะ
นี่บ่งบอกถึงความเป็นประชาธิปไตยไงครับ เราปิดกั้นไม่ได้หรอกสมาชิกเขามีความสงสัย สมาชิกเขามีความต้องการเราก็ต้องเปิดโอกาสให้มีการซักถามอย่างเต็มที่
มีเสียงสสว่าที่หลายคนก็มองว่าคุณหมอมีความยังมีความเหมาะสมต่อประธานสภาด้วย
เราไม่ตอบครับว่ามีส่วนได้เสีย ไม่ตอบ
แล้วแต่
นะ
พรรค
ครับ
มติเนาะ
ครับ
แต่ถ้าจะเสนอรองประธานสองคนนี่คือเรามีบุคคลที่มีความพร้อมอยู่แล้วรองประธาน
เพื่อไทยเรามีบุคคลพร้อมครับ เรามีบุคคลพร้อม
เตรียมค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ครับครับผม
ครับ